อะไรครับ
ครับก็สืบเนื่องจาก ได้ปรากฏว่ามี การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร นัดรวมตัวกันให้มาชุมนุมกดดันการทำงานของเจ้าที่ตำรวจที่สภ.สำโรงเหนือโดยแจ้งว่าเจ้าที่ตำรวจสภ.สำโรงเหนือ จับกุม กลุ่มการ์ดโดยเพียงแค่ พกปลอกแขน แสดงว่าเป็นการ์ดก็จับกุมแล้ว อยากจะกลับเรียน ให้ รับทราบข้อมูลที่แท้จริงนะครับเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าที่ตำรวจสายตรวจของสภ.สำโรงเหนือได้ทำการตรวจค้น แล้วก็จับกุมน้องทั้งสองคนนะครับคนหนึ่งเป็นเยาวชนอีกคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่นะครับซึ่งทั้งสองคนเนี่ยพกพาวัตถุระเบิดนะครับ จำนวนสองลูกและพกพาอาวุธมีดจำนวนสองเล่มนะครับติดตัวนะครับ ก็จึงได้มีการจับกุมและก็แจ้งข้อกล่าวหา ในข้อหาร่วมกันครอบครองวัตถุระเบิดและร่วมกันพกพาอาวุธมีดไปในเมืองนะครับ สักขณะนี้น้องทั้งสองคน ได้ถูกนำตัวไป ผัดฟ้องฝากขังที่ศาลที่อยู่ในอำนาจเรียบร้อยแล้วครับ อีกเรื่องนึงก็อยากจะประชาสัมพันธ์กรณีที่ จะมีมวลชนมา ทำการกดดันเจ้าที่ตำรวจนะครับอยากจะนำเรียนให้ทราบว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยครับในลักษณะนี้เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ในเรื่องของ เป็นการทำผิด ตามประกาศมาตราเก้าของพรกฉุกเฉินนะครับซึ่งห้ามไม่ให้มีการชุมนุมหรือมั่วสุมกันณที่ใดๆหรือกระทำการอันใดอันเป็นการยุยงเพื่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยนะครับซึ่งก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะครับก็อยากจะนำเรียนข้อเท็จจริงให้ทราบนะครับว่าการทำงานของเจ้าที่ตำรวจไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จับกุมในเรื่องของปลอกแขนนะครับแต่จับกุมในเรื่องของการพกพาวัตถุระเบิดนะแล้วก็พกพาอาวุธมีดครับ
โอเคครับ